ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม คลิปนี้ก็จะพามาลงเจ้าแจข่าวฮะหรือว่า Arena Legend นะฮะหรือชื่อแจที่มันเรียกว่า Honorable นะฮะ Warrior Key เนาะซึ่งหลายๆคนก็ยังโอ้โหไม่ทัน <laughs> ผมว่าจะเอาว่าจะเอากำไรเทพมาลงซะหน่อยนะโอ้หมดก่อนนะไม่ทันนะโคตโมก็ซึ่งหลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจฮะว่าไอ้ดันนี้เนี่ยลงไปทำไมนะถ้าจะอธิบายให้เข้าใจก็คือไอ้ดันนี้คือดันกระสอบทรายนะที่วัด damage กันนะวัด damage เพื่อเอา rank ไต่ลำดับแล้วก็เพื่อเอารางวัลนั่นเองนะเออเดี๋ยวจะอธิบายทีละหน้าเนาะหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกข้อมูลของ season นะในหนึ่ง season เนี่ยนั่นก็คือหนึ่งอาทิตย์นะตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็เป็นวันเสาร์เนาะมันก็จะเหลือเวลาอีกวันหนึ่งฮะหนึ่ง season เนี่ยมันก็จะเสร็จน่าจะเสร็จวันอาทิตย์วันอาทิตย์หลังเที่ยงคืนครับผมเออแล้วก็ก็จะเปลี่ยน season ใหม่นะแล้วหัวข้อที่สองคือเป้าหมายคะแนน season นั่นก็คือในแต่ละรอบเนี่ยต้องทำคะแนนเนี่ยให้มันเกิน ห้าพัน นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในแผ่นนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะทำเกินได้เนาะอันที่สามก็ชื่อตัวละครเราเนาะอันที่สี่นี่คือคะแนนรวม season เนาะแล้วก็จะบอกอันดับนะของผมก็ตามที่เห็นนะอันดับที่สามสิบณตอนวันเสาร์เนาะแล้วก็รางวัล season ก็คือได้เหรียญ Hono of Navy นะ Nevalet เออ Nevatus อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออก rank ห้านะเออได้เหรียญได้เหรียญ buff นะที่เขาเรียกกันนะ rank ห้าฮะส่วนข้อมูลตัวละครเนี่ยมันจะมีคะแนน season เนาะคะแนน season ที่สูงสุดนะในในอาทิตย์นี้ที่เราทำได้ของผมอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น นะคือแล้วคะแนนรวมก็ตามนี้นะหนึ่งล้านเนาะส่วนคะแนนที่ดีที่สุดของวันนี้นั่นก็คือวันนี้เนี่ยเราลงคะแนนได้ดีที่สุดมันก็จะมาขึ้นข้อมูลตรงนี้เนาะแต่ว่าผมเองอ่ะยังไม่ได้ลงนะคะแนนมันเลยยังไม่ขึ้นนะมาดูหน้าที่สองฮะหน้าที่สองจะเป็นพวกเกี่ยวกับรางวัลนะมาดูอันแรกเนาะอันแรกก็จะเป็นรางวัลอันดับ season นั่นนั่นก็คือมันคือระดับ rank นะซึ่งในดันนี้เนี่ยมันจะมี rank เต็มที่แค่หนึ่งร้อยฮะแค่หนึ่งร้อยนะก็มันจะเริ่มที่สี่สิบเอ็ดถึงร้อยเนาะก็จะมีอันดับที่ยาวนะเออแล้วก็ rank ที่ผมอยู่คือ rank ห้านะยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ rank สี่ก็สิบเอ็ดถึงยี่สิบนะนี่คืออันดับนะแล้วก็ rank สามนี่คือสี่ถึงสิบนะ rank สองนี่คืออันดับสามฮะอันดับสามแล้วก็อันดับสองเนาะ rank สองก็คืออันดับหนึ่งก็คือ rank ที่หนึ่งนะแล้วก็ rank เนี่ยมันมันจะได้อะไรเดี๋ยวค่อยๆดูไปเนาะส่วนเหรียญเจ้าไอ้ปาราโทเค็นเนี่ยก็คือเป็นเหรียญที่เอาไว้สะสมแลกของในร้านค้าในหน้าด่านนี่แหละฮะแน่นอนฮะเหรียญเนี่ยมันต้องติดหนึ่งในสามสิบนะมันถึงจะได้เหรียญมาฮะเริ่มตั้งแต่เนี่ยยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเนาะได้มาหนึ่งเหรียญแล้วก็สิบเอ็ดถึงยี่สิบได้มาสองเหรียญเนาะอันดับสิบสามเหรียญก็เก้าสิบสามเหรียญนะแล้วก็แปด สี่ เจ็ด ห้า หก หก ห้า แปดระดับสี่ เก้า สามสิบแล้วก็สองสิบสองแล้วก็หนึ่งสิบห้าเหรียญนะเยอะนะเออแต่ว่าหนึ่งถึงสามสิบเนี่ยต้องเป็นคนมีของมากๆนะแล้วก็นี่คือรอบนี่คือรอบนะวันหนึ่งเนี่ยมันจะลงได้เจ็ดรอบฮะแล้วก็ถ้าลงสามครั้งเนี่ยมันก็จะได้กล่องมาสุ่มฮะแล้วก็ในกล่องสุ่มเนี่ยส่วนส่วนใหญ่เขาก็จะเอายาเจาะเกราะนะเพื่อเอามาลงไว้ในวันต่อไปนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยลงวันละรอบก็ได้ฮะลงวันละรอบก็พอนะถ้า ในอาทิตย์นั้นๆน่ะเราคิดว่าเราทำแต้มสูงสุดเท่าที่เราทำได้แล้วนะแล้วก็เราก็ลงแค่ให้มันสะสมสะสมอันดับก็พอแล้วของผมเนี่ยมันมันอันดับของผมมันอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ อยู่แล้วฮะเพื่อรักษาระดับไว้ให้อยู่ rank ห้าอยู่ฮะเออแต่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยผมอาจจะไต่ rank ขึ้นไปที่ rank สี่ก็ได้เนาะแล้วนี่คืออันดับนะอันดับประจำวันก็คือแต้มที่ทำตอนประจำวันนะแล้วก็จะมีแบ่งอาชีพนะแบ่งอาชีพฮะแล้วมันก็จะแบ่งอาชีพระดับของมันนะทุกอาชีพเลยฮะอาชีพไหนก็อาชีพนั้นนั่นแหละฮะเออไม่ใช่ว่ารวมกันทุกอาชีพนะไม่งั้นก็ไม่ได้ของกันพอดีเนาะแล้วก็นี่คือจัดระดับซีซั่นนะอย่างอันนี้ก็คือคะแนนรวมของอาทิตย์นี้นะซึ่งของผมอันดับที่สามสิบเนาะอันดับที่สามสิบก็เข้ามาดูได้เห็นไหมชื่อผมยังอยู่นะมณีเกียรติแสงอยู่ที่ร้านฝาฝานะแล้วก็คือนี่คือหน้านี่คือหน้าข้อมูลหน้าดันนะนี่คือข้อมูลหน้าดันที่ให้เข้าใจคร่าวๆแล้วกันเนาะเออซึ่งเดี๋ยวผมก็จะลงแบบ blader นะว่าวิธีลงแบบ blader ลงกันยังไงเนาะอันดับแรกนะก็ผมนะถ้าผมจะเอาแต้มนะผมก็จะกด buff ที่มันดีที่สุดนะกดยาที่มันดีที่สุดที่ผมมีนะอย่างเช่นอันนี้ยานี้มันแรงสุดแล้วก็เป็นยา จี เอ็ม level สามแล้วก็ยาคิสิบสี่แล้วก็ยาแอมเจ็ดนะเออกดเข้าไปฮะแล้วก็ผมก็จะกดเจาะเกาะไปด้วยนะผมจะลงสามรอบนะเพื่อจะเอายาเจาะเกาะคืนนั่นเองครับผมรอบแรกเนี่ยจะเอาแต้มฮะส่วนรอบสองรอบสามเนี่ยก็ก็ก็ลงไปตีให้มันจบเฉยๆนะนี่ฮะส่วนบัตรดันก็ซื้อในนี้ได้เลยนะราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เอ็ม เนาะวิธีลงแบบ blader ก็คือเตรียมเตรียมให้ทหารมัน auto ฮะผมก็จะใช้สามตัวนี้นะใช้สกายไปด้วยแล้วก็แปลงรอเนาะ แล้วก็ต่ออฮะ blader เนี่ย ยกดาบข้างนอกเลยฮะแล้วก็เข้าไปได้เลยฮะ มีอะไรก็ใส่ให้หมดฮะ แล้วก็กด buff ให้หมดเลย buff ที่เป็น damage นะ ก็ค่าเฉลี่ยของผมมันก็อยู่อยู่ที่ประมาณ สองแสนนะ สองแสนนิดๆแล้วก็ถ้ามัน ขี้รัวๆเนี่ยมันก็จะ สองแสนสอง สองแสนหนึ่ง สองแสนสาม ก็แล้วแต่รอบฮะ คือผมก็จะไม่แก้ไม่ซ้ำอะไรนะก็คือ มันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นฮะ เพราะว่าอันดับของผมมันมัน เลนค่อนข้างจะกว้างนะคงไม่ตกไม่ตกออกไม่หลุดออกไปแรงหกแน่นอนนะ อาทิตย์ไหนได้แหวน birthday หรือว่าได้กำไรเทพมาเนี่ยก็จะช่วยให้ผมได้ แต้มเยอะขึ้นนั่นเองนะเอออันนี้ได้แสนเก้านะวันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ไหม <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ใส่กำไรไปหรือยังวะเนี่ยอ๋อใส่ไปแล้วนะแล้วผมไม่ได้ใส่กล่องด้วยเว้ยเออลืมใส่กล่องอีกต่างหากนะนี่คือเหรียญแรงห้าหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะเออทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงให้เสร็จนะ รอบนี้ก็รอบที่สามนะแล้วก็ลืมบอกไปนะถ้าเราลงแบบ ต่อเนื่องเรื่อยๆเจ็ดรอบนะมันก็จะ stack buff ให้เรานะนี่ฮะตรงนี้ เจ้า damage เจ้า Final Damage อีเคสนะมันก็ stack buff โจมตีให้เราเรื่อยๆนะมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะแต่ว่า ผมเองก็จะลงแค่วันละรอบหรือว่า สามรอบก็แล้วแต่วันนะเออแล้วแต่ เอ เอส ที่ผมมีนั่นเองนะอันนี้ผมแค่ลงมาเอาเอารอบเฉยๆเนาะเออก็จบไปแล้วนะสามรอบนะแล้วก็พอครบสามรอบก็มันก็จะได้ buff มาเนาะไม่ใช่ได้กล่องมาได้กล่องสุ่มมาฮะจริงๆก็ไม่ได้ใช่กล่องสุ่มนะฮะแต่ว่ามันก็ กดไปอ้อรอบนี้ได้ยา จี เอ็ม เลเวลหนึ่งมาฮะแล้วก็นี่ฮะเป็นยา penetration แปดสิบนะเพื่อเอาไว้ลงในวันต่อไปนั่นเองนะอ่ะพอครบอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันก็จะรวมแรงแล้วก็คะแนนให้เราเนาะแล้วมันก็จะส่งจดหมายมาให้ฮะแล้วก็จะได้เหรียญ buff เหรียญตาเลยนะอย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมได้ rank ห้ามาฮะก็จะส่งเหรียญนี้มาให้ผมครับผมเออเป็นเหรียญ buff นะเดี๋ยวผมจะสลับไปที่หน้าเว็บนะให้ดูนะว่า buff แต่ละ rank เนี่ยมันมันมันได้อะไรมาบ้างเนาะอ่ะโอเคนะผมขยายให้ดูแล้วนะก็นี่คืออันนี้คือ stat buff นะเดี๋ยวก่อนหน้านี้เนี่ยที่อันดับหนึ่งถึงสามสิบนะมันเหรียญมันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเหรียญเนี่ยเอาไว้แลกอะไรเนาะส่วน buff เนี่ยก็นี่ฮะ rank หนึ่ง rank หนึ่งเนี่ยได้คิมาสิบเลยนะเยอะนะ amp สี่คิสิบเจาะเกาะสิบนะก็ถือว่าเป็น stack ที่เยอะนะสอง สามก็ได้เป็นคิแปด amp สามเนาะส่วน rank rank สี่เนี่ยคืออันดับ rank สี่นี่น่าจะเป็นสี่ถึงสิบนะสี่ถึงสิบเนี่ยก็จะได้นี่ฮะประมาณนี้นะส่วน rank ห้าของผมเนี่ยนี่ฮะก็จะได้คิสองเนาะเออคิสอง attack สิบห้า rank หก สี่สิบเอ็ดถึงร้อยฮะก็เอ้ย rank หกไม่ได้คีไว้แต่ว่าก็ได้ defense มานิดหน่อยนะก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเนาะนี่คือหน้าตา buff rank หนึ่งถึงหกฮะว่าเราจะได้ stat อะไรมาบ้างนะเออแล้วก็เจ้าเหรียญไอ้บาดัตบาดัตโทเค็นอะไรเนี่ยก็จะสะสมไว้แลกของใน shop ของ เอ็น พี ซี หน้าดันนี่แหละฮะส่วนใหญ่ของไม่ใช่ของจิปาถะนะแต่ว่าของไฮไลท์น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้เนาะเจาะขาวนะเออ slot extender ไฮเอ็ดนะก็คือมันใช้ สามพัน กว่าเหรียญนะก็คือต้องเป็นคนที่ตีแรงจริงๆนะที่จะได้เหรียญเอาแบบว่าอันดับหนึ่งทุกอาทิตย์นะอันดับหนึ่งทุกอาทิตย์ก็อันดับหนึ่งมันได้สิบห้าใช่ไหมก็กี่อาทิตย์ฮะถึงจะถึง สามพัน ก็ลองคูณเอาดูแล้วกันเนาะอันนี้พวกทหารทหารรับจ้าง quest ร้อยหกสิบนะถ้ามีแล้วจะเอาไปทำอะไรเออทหารรับจ้างเนี่ยจะเอาไปขายก็ได้นะหรือว่าเอาไปยัดสมุดฮะเออแล้วก็มีกล่องสุ่มเหมือนกันนะเหมือนกันกับที่ผมได้มาเมื่อกี้เนาะลงสามร้อยแล้วก็พวกนี้เป็นยาจิปาถะนะก็ส่วนใหญ่เขาก็ไม่แลกกันนะเออเขาจะแลกพวกทหารอวัยสมุทรหรือว่ากล่องอันนี้หรือว่าสะสมไว้แลกเจาะข่าวนั่นเองนะแล้วก็อาชีพอื่นนะที่ไม่ใช่ blader เหมือนผมเนาะหลายๆคนก็โอ้ผมไม่มี damage พี่ลงไปทำไมใช่ไหมล่ะไม่ได้อันดับหรอกแต่ใครที่เล่นอาชีพที่คนเล่นน้อยนะอ่ามาดูที่วอลนะวอลเนี่ยทั้งเซิร์ฟอันดับมีแค่หกสิบเก้านะเออก็คือมาตีได้เลยฮะตีวันละตีวันละครั้งฮะเราก็ติดหนึ่งในร้อยนะเราก็ได้เหรียญ buff มาฟรีๆเหมือนกันนะแต่ว่า blader ของผมเนี่ยมีกันเยอะนะเออมีกันเยอะอันดับเนี่ยแน่นถึงร้อยแน่นอนนะเออแน่นถึงร้อยนะวิสานี้ไม่ต้องพูดถึงนะ เอฟ เอ ก็เหมือนกันอันดับไม่ถึงร้อยนะเออก็คือใครเล่นธนูเนี่ยเข้ามาเข้ามาไม่ต้องมี damage ก็ได้ฮะเอาตัวเด็กมาก็ยังได้เหรียญเลยฮะเออ หนึ่งถึงร้อยนะ Force Shield นี้ยังไม่ได้ดูนะ Force Shield มีกี่อันดับนะ Force Shield ก็เยอะนะ เต็มร้อยเหมือนกันนี่นี่คืออันดับ season นะ ไม่ใช่อันดับรายวันนะเออ Gladiator นี่น่าจะน้อยสุดนะ ผมว่านะ Gladiator แปดสิบ คนนะ War นี่เมื่อกี้ หกสิบกว่าคนเนาะ Force Gun นี่ไม่ต้องพูดถึงนะนน่าจะเต็มนะส่วน Dark Mage น่าจะน้อยสุดแล้วแหละเท่าที่ผมเคยดูมานี่ฮะ Dark Mage มีแค่ สี่สิบสี่ คนนะก็คือถ้าใครเล่น Dark Mage แบบจริงจังนั้นแน่นอนฮะไอ้คะแนนมันเกินอันดับ สามสิบ แน่นอนนะเออได้เหรียญแบบสบายๆไปเลยนะอันดับหนึ่งนี่ไม่ต้องพูดนะว่าใครนะเอออาชีพที่มาแล้วก็ได้ buff ก็ได้อันดับแล้วก็ได้ buff เลยมี War ใช่ไหมมี เอฟ เอ แล้วก็ Dark Mage Gladiator นะสามอาชีพนะที่คนเล่นน้อยเนาะ Gladiator ก็เกือบจะร้อยคนอยู่นี่หว่านะแค่บอกว่า Gladiator มีคนเล่นน้อยวะก็ลองมาเกาๆมาตีๆดูได้นะสำหรับใครที่อยากจะมาวัด damage มา test damage ในดันนี้ฮะเออดันนี้เหมือนดันกระสอบทรายนะเป็นดันกระสอบทรายที่มาลอง damage กันนั่นเองนะเออสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ